อันน่ะ
ไหน
อ่าน
ไอ้นู่นซาบาเฮลซาบาเฮล
นู่นซาบาเห้วอยู่ข้างล่างนู่น
Sorry ass DJ.
โย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้บังเอียดกลับมาแหล่งศาลพระภูมิ โดนถมไปครึ่งทางแล้วทุกคน มาดูกันว่าบังเอียดจะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ หลังจากที่ไม่มานานหลายปี ตามมาดู กดไลค์กดแชร์แล้วแลกันด้วยสิทุกคน ศาลพระภูมิร้างแล้วทุกคน ไป let's go ไปทุกคน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไม่รู้ปิดไม่ปิดบังจา ถ้ามีน้ำก็ต้องมีตัว ล้วงเลยนี่บังจา เทือกลึกหนักแต่ว่าบอกเลยบังจาเหอะ ลงมา
เทือกหมายความว่า
เออ มันยังไม่ แต่ว่า ทุกคนเหอะ
น้ำมันนี่
ฮะ น่ามีเหรอ โอ้ย ปลาหัวกลัวสวยบังจา น่ามีเหรอ น่ามีก็มีเลย มาแลก่อนนะทุกคน ว่ามีหรือไม่มี บังเอียดสำรวจด้านบนก่อนทุกคน แล้วก็แลด้านล่าง โอ้โห สำรวจมาถึงนี่เลยบังเอียด นี่นะที่บังเอียดคิดว่าน่าจะมีทุกคน เราแลด้านบนก่อน 5 4 3 2 1 นี่นะทุกคน ขึ้นเลย รู้ยังไม่ยัง ฟังชื่อก่อนทุกคน เอาไม่พระเลย
ตำนานไปอีกเลยไหม
หรือว่า เอาพบแล้วบังจา ลูกมันนั่นน่ะ
ลูกบังเอียด ทุกคน ลูก
มีลุ้นทุกคน ไม่เล่าคุยแล้วบังเอียด อ๋อนะบังจา เอาไม่ใช่หัวกลัว
ตกใจหมด ตื่นเต้นเลย
นั่นน่ะ ตัวเดิม
หัวกลัวตัวนั้นเลยไม่ดีหรอกทุกคน
ดีแล้ว ใจเย็นบังจา เอาตัวเดิมนั่นแหละ
มันติดมา
เอาปลากัดสองตัวแล้ว สามตัวแล้ว เช็คๆ หมด
ตำนานนี้ยังอยู่
ยังอยู่เหรอ ยังอยู่เลย ตั้งในลูกปลากัด
ยังเหลือลูกแต่ว่า
ตรงเนี้ย มันเติ้นเองตรงนี้ น่ามีแล้ว ทุกคน มึงกะว่าน่ามีแล้ว ลูกเพ
ลูกเพ แล้วพ่อมันอยู่ไหน
พ่อมันยังไม่ไปโรงเรียนดิ พบลูกมันอยู่เลยทุกคน ตรงนี้น่ามี ตรงนี้น่ามี เชื่อบังเอียดว่าน่ามีอ๋อออกมาแล้วมึงจ่าดำปืด อ๋อไม่ใช่
เนี่ย
นี่อ่ะ
เนี่ยทำด้วย
มาเน้นเขียวๆเดียว เอา ไงที่ อยู่ไหนยังจ้า เทมไม่ลงเลยดิ เรียบร้อย
เรียบร้อย ประมาณนี้มีแต่ลูกเหรอ
สวยเลยเนี่ยแต่ว่า เอาไรมึงจ้า
ยกหลังพิงไปเลย
ไหนดูนี่ทุกคนมีไหม นี่ทุกคน ตำนานลูกทุกคน ตำนานลูก โอ้โหบังจ่าได้มาแล้วตัวแม่แม่พันธุ์
ไม่ปันเลย
นั่นน่ะ
เอาก่อนเอาก่อนใส่ถุงก่อน
พอพันแม่พันธุ์ไม่รู้ตัวตึบหรอ
โอ้ยมึงเห็นนะ
แล้วตัวอื่นอ่ะ
ตื่นไม่รู้นี่เดี๋ยวนี้นะยังไง
จริงไหมน่ายังไงยังไงบ้าง
เดี๋ยวได้ไหมไม่รู้พ่อว่ามี
ลองดูก่อนเนาะ
แต่เราสาหางคนนั้นหน้าที่ข้อ
น่าจะพอแต่ว่าอายุน้อย100 ล้าน ทุกคนอายุน้อย100 ล้าน นี่ทุกคนโอ้โห นี่ทุกคน ทุกคน เล่ขนาดก่อนทุกคน เดี๋ยว
เกี่ยวไม่ออกที
โอเค
เนี่ย
เมียพ่อ
เนี่ย
เมียพ่อ
นี่
เอาถือ เน็ตลงตรงนี้เลย
ว่า โอ้ยมึงเหยียด
ยิ่งเลย
หางเหยียดหางเองโอ้โหมึงเจ็บที่นี่ดิ
ตรงนี้ลูกมัน ไม่ได้ ตรงนี้ น่ามีโครงได้ตรงนี้ อันนั้นลูกมัน ตรงนี้ โอ้ตรงนี้ไอ้นู้สวยมึงจ่า เนี่ยนู้สวย โอ้ปลิงมาแล้วมึงจ่า
มาเร็ว
ใช่ปลิงมาก็เร็ว ในรูนี้มึงเห็นว่าน่ามี แต่ปลิงมาก็เร็วทุกคน
มาเร็ว
ใช่ โอ้ย
เดี๋ยว
ไหนเลยดิ รูถ้ำทุกคน มีของไหมรูถ้ำนี้ โอ้โหทุกคน ป่ารูถ้ำ น่าจะมีสักตัว จะได้แต่ว่า
เราจะย้อนฟังเดินอย่างไรมึงอย่าเดินเลย
ไม่อ่านเดินเลยมันจ่าเลยว่า เห็นรอยเดินแล้วไม่อ่านเดินเลย
ไม่ใช่เราเดินมึงจะ
ฮะ
เราไปดักหน้ามึงจะทัน
จริงเหรอมึงจ่า เห็นรอยเดินแล้วมึง <laughs> ทุกคน ติดแล้วทุกคน มีไหมแก เอา ข้างในนี่น่ามีมั่งเหรอ
กูสั่งกันนี่
อ่ะ
ย้อนเราไอ้เรา
อะไรอ่ะ ข้างในนี้มีอะไรมั่ง ปิงกบเลยเหรอ ไม่พอ เดินยาก
นี่เราโตนี่
รอยต่อในดึงก็ได้ เหยียดจมเดียว ไม่รู้รอยต่อรอยแต่เนี่ยจ้ะ ขอบนี่แรงมากมันแก
น่าลืมได้
เล่มเลยอ่ะ ลงเสือกไปครึ่งตัวแล้วเหมือนกัน ได้ดิ
เนี่ยวอดเนี่ย
หวดปลากัดไหม อ๋อ ลิงก็ไปหามันจริงทุกคน
มาเร็ว
มันเจ็บเลย
ก็เติมมั้ย
ไม่เลิบเลย ถ้าเติบไม่เจ็บ
ตัวเลย
ฮะ
ตัวที่เป็น
ปวดได้หลาบางแกวะ ไม่ผางไม่เชิง ไม่ตึงเลยจ้ะ อะไรนะ
ขึ้นมาเลย
ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่หลาทุกคน โลขอบนี้เลยดิ เราก็ได้ตัว รอย FC มา มีมั่งทุกคน น่ามีมั่งเหมียบ้างเลย น่ามีมั่ง โลไอดี อุ้ย พัดเริ่มจ้า หินเต็มบงไง มันเลย ไม่เจอ โอ้โหทุกคน ตัวแกมันจ้า ทุกคน อะไรมันเข้ากับเอง เห็นมันแกว่าปลามี จริงไหมทุกคน ไม่เชิงทีเดียว ไม่เลยทุกคนเลย หมอหางดำ บังจ่าว่าปลามีทุกคน ไม่พบ มีวะ FC มาช้อนบ้างไหม
ไม่เคยมีมาทีนะ
จริงเหรอ
เลยแต่ต้องรอยเลย
ไม่พบลูกเลย ข้างล่างอ่ะ โอ้ ได้แล้ว หัวกลัว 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 ทุกคนหัวเขาเองเลย เรียบร้อยทุกคนเลย
เรียบร้อยทุกคน
จิตอาณาจักรไปแห่งที่สอง
ปิด อาณาจักรไปแห่งที่สองได้มาตัว
ได้แล้วเหรอ ตัวเมียเหรอ ลายหลาดู ลาไปก่อนเลยลาต้องจ่าว่า อุโลซาบาลาเห้วซาบาลาเห้วบังจ่าได้แล้วบังจ่า เอาถุงมา ดำปืด มัน ทุกคน
กัดจริงเลย
จริง
อ้าวเราปิดคลิปแล้วรอแล้ว
ซาบาลาเห้วเลยทุกคน
ไหนอ่ะ
ใส่ถุงเลยทุกคนเนี่ย
บังเอียดทำอะไรอยู่แล้วทุกคน ไหนอ่ะ
อันน่ะ
ไหน
อ่าน
ไอ้นู่นซาบาเฮลซาบาเฮล
นู่นซาบาลาเห้วอยู่ข้างล่างนู่น อันน่ะใส่ถุง
อ๋อน้ำพืชแล้วใส่ถุง น้ำพืชแล้วทุกคน
ยิงกบ อะไรดิ วางไปเลย
วางนี้ได้นะ
อะไร หยาบลาทุกคนในนี้สวย
เนี่ย
เลยดิซาบาลาเห้วตัวนี้ปล่อย
ออกแดงนะทีนี้
ได้อยู่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ปีนขอบแล้วนะจ้ะ
อะไรคือ
เนี่ยทุกคนปีนขอบแล้วจ้ะอันน่ะ
อ๋อยังไม่ตายที่
ไม่ตายที่นะปีนขอบแล้ว
อย่าทำอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวไม่ดูได้ทุกคน
มัน
ทำอะไรอยู่แล้วอย่างนี้
ขอบนี้เหมือนว่าน่ามี
ลงเลย อะไรอยู่
อันน่ะ ไหนทุกคน เห็นเห็นรอย
อะไรอยู่
เห็นมีรอยทุกคน เห็นว่าน่ามีตัว อย่าบอกว่าตัวเดียว
บอกว่าบอกโบใหญ่
ซัมโลเฮเลย โอเค ไม่มีไอ้นู้นเลยแต่ว่าวอด อะไรดิ น้ำปืดมึงจ้า ว้า สวยแล้วทุกคนเลยนี้
มาสอดท้ายคลิปเลย
โอ้มึงจ้า
มาสอดท้ายคลิป
มันรอดใต้คลิปเราเลยอ่ะ ว้าทุกคน
มาสอดท้ายคลิปทุกคน น้ำปืนมัน
โอ้รวยเรามึงจ้าอะไรนี้
สีออกโตๆอยู่
อันน่ะ
โอ้ ไหน
หยาบหยาบ
มาดู
หยาบไหม
เนี่ย
ไหนดิ หยาบไหมหยาบทุกคน สวยดัมเปอร์
ตกลงมาสอดท้ายคลิปนะ
นี่ที่เลยดิ
เด้งๆนี่ทุกคน
โอเคมันแล้วลงตัวพ่อ พี่ท่านบุกเยอะ
คิดว่าไปคุยกันไปเลย
โอเคพอปิดตำนานเลย
ด้วยสำหรับคลิปนี้
เป็นไง <coughs> สองตัว
ยังไม่ปิดตำนานที
ก็โอเคถือว่าแต่ไม่บุกมากเดี๋ยวผักบุ้งตามมัน
ลาไปก่อนสวัสดีครับ สามปี
ฝากกดไลค์กดแชร์จริงเป้งไปไม่ใช่เบอร์จะไปเพื่อสวย